สวัสดีฮะสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ ในคลิปนี้นะครับผมก็กลับมาอยู่กันในเกม DLS23 นะครับผมหรือว่า Dream League Soccer 2023 นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งผมเนี่ยนะครับผมก็จะมาทำการสุ่มนักเตะกันเหมือนเดิมนะครับผม ก็ประจำช่องเราอยู่แล้วนะครับผมนะ ส่วนมากจะทำคลิปสุ่มนักเตะนะครับผมในเกมฟุตบอลต่างๆนะครับผม อันที่ผมจะสุ่มนะครับผมก็เป็นอันนี้เลยนะครับผมนะ ราคาเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับผม แปดร้อยยี่สิบ นะครับผม ลดราคามาจาก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะครับผม ก็ก่อนจะสุ่มนักเตะนะครับผมนะ คนดูคนไหนเนี่ยนะครับผมอยากจะให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับเกม ดี แอล เอส เนี่ยนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะ ว่าจะให้สอนทำอันนี้นะครับผมนะ หรือว่าจะให้ผมทำอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมนะ ถ้าผมทำได้นะครับผมก็จะทำนะครับผม ถ้าผมทำไม่ได้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะ กดเลยครับ ไป จะได้ตัวซ้ำหรือเปล่านะครับผม มาแล้วครับ เดินออกมาแล้ว เป็นใครโอ้ย เป็นดีบาร่าครับผม stat ของดีบาร่านะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับผมนะ ค่าพลังเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นะครับผม ส่วนสูงนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับผม ถนัดเท้าซ้ายนะครับผมนะ speed นะครับผม เอส พี อี นะครับผมอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับผม เอ ซี ซี นะครับผมอยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับผม เอส ที เอ นะครับผมอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับผมนะ ซี โอ เอ็น นะครับผมอยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับผมนะ เอส ที อาร์ อยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับ ที เอ ซี นะครับผมอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ การส่งบอลนะครับผมอยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายเลยนะครับผม การยิงนะครับผมอยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับผม
So the semi-finals then.
อืม มาครับผม
Which team will make it to the final? Well, let's see how the teams line up today. And the away team have gone with this lineup.
ก็นัก เตะทีมผมนะครับ เอาลงตามนี้เลยนะครับผมนะ แผนก็เล่นตามนี้เลยนะ
That's nicely played.
มาครับ สเปอร์บุกมาแล้ว ติด โรดี้ครับ
He showed a bit too much to the opposition there.
โรดี้มาทางกาเบรียลเจซุสครับ แล้วไหลมาที่ดีบาร่า แล้วดีบาร่าหลุดโดนประกบสองคน
And Dybala.
โอ้โห เอาโยลิส โอ้โห โยลิสเล่นอย่างนี้ครับ เกือบไปแล้วเควินเดอบอย
Now De Bruyne.
เปิดมา โฟเดนไม่ถึงครับ โรดี้ ลองซัดลูกนี้
Long shot.
โอ้ โห
He got a good range behind that. Taken out it.
โยลิสครับ ต้องออกแรงเซฟเลยครับ ดูลูกนี้ โอ้โห สลันเตะมุมครับ เควินเดอะบอย ลาปอกมงเรียบร้อย
Header there, no chance for the keeper. And his hard work and determination have paid off there as he finds himself on the score sheet.
นำไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์
Oh, we need to see that goal again.
ครับจาก เอมิลิกลาปอกมงลูกนี้ครับ โอ้โห
Good ball.
เอลิสิตครับ มาทาง ซอนอุ้ย
It's a rash challenge there.
แซะข้างหลังครับลูกนี้ สอนเปิดเข้ามาตรง โอ้ โห
He got a good hand behind that.
ไม่ ลุ้นอะไรครับลูกนี้ ที่เดอะบอย บอยเปิดมาลูกนี้ โอ้โห มันลึกเกินไปครับ เข้ามือโยเลส
Here's Romero.
โรเมโรครับ ติดฟิโฟเดน ฟิโฟเดนมาแล้ว ฟิโฟเดนมากาเบรียลเจซุส
And he scored. Let's see a replay of that crucial goal.
นำไปก่อนนะครับ สองศูนย์ แล้วครับ ฟิลโฟเดนส่งมากาเบรียลเจซุสครับลูกนี้ เป็นจังหวะที่โรเมโรนะครับ เล่นพลาดนะ เปิดมา ยังไม่ผ่านเอมิลิกลาป็อกครับเล่นดี
Confident pass.
กาเบรียลเจซุส ส่งมาที่เควินเดอบอย
That's good link-up play.
ไอเควินเดอบอยไปแล้วครับ เควินเดอบอยไปแล้ว ไปแล้ว ไปไหนไม่รู้ เปิดมาดีบาล่า
Oh, look at their celebrations. What a goal. He drilled it low and hard into
เรียบร้อยครับผมยิงแล้วครับหนึ่งประตูนะครับ
corner. Keeper no chance.
ลงนัดแรกนะ โอ้ลูกนี้ครับ ไปยืนรอเสาสองอย่างนี้ครับ เรียบร้อยเลยครับ แปรเบาๆเข้าไปเลยนะ ผม เปลี่ยนตัวลงมาสอง
Change has been made.
คนนะครับ
We've had an
ผมเป็นแจ็คกิลลิตนะครับ
It's a second half.
ผมกับ
Some fresh changes have been made.
ฮาแลนด์นะครับผม
Let's look forward to the second half of this Global Challenge Cup game.
จอกาเซโร่ครับเปิดมา โอ้โห แรงเกินไปครับ
Lloris collects. Perfectly executed.
แจ็คกิลลิตไปแล้ว แจ็คกิลลิตครับเพิ่งลงมาครับ แล้วสปีดมีอยู่ด้วยครับ ตรงกลางรอแล้วครับ มีสองคนรอส่งให้ใครส่งดีบาร่า ดีบาร่าขอยิงเรียบร้อย
He's scored a brace.
ยิงไปแล้วครับ สองลูกครับผม
Here's how they did it.
มีโอกาสแฮตทริกครับ ลงนัดแรกจะมีโอกาสยิงแฮตทริกได้หรือเปล่านะครับ
And the manager's making a change here.
ถึงกับต้องเปลี่ยนตัวเลยครับผม บุกมาของสเปอร์ครับ
Good distribution.
จากซอนฮึงมิน ซอนฮึงมินมาแล้ว เปิดเข้ามาตรงกลางแล้วเฮลิเคน
Saves. That's out for a corner kick. A chance to have a
หม่งลูกนี้ครับ แต่ก็ยังติดโจฮาร์ทครับ โรดี้ครับ
Time tackle.
ดิบาร่าชิปมา ทีงลิงบาฮาแลน ฮาแลนโอ้โหยิงช้าไปนิดนึงอ่ะแต่ยังได้
Oh, it's a
ครับส่งกลับคืนมาที่โรดี้
Attacking with the ball now.
แจ็คกิลลิต แจ็คกิลลิตเข้าขวาเรียบร้อย
Well, as you can see, he was a long way out there, but he connected sweetly.
โหดูลูก นี้ครับ
Put the ball in the back of the net.
โร ดี้ครับส่งมาแล้วแจ็คกิลลิตครับ โอ้โห เห็นทางปืนต้องยิงเลยก็เรียบร้อยเลยครับ
Romero.
โรเมโร มาทางด้านขวา
Ball's crossed the line, it's out of play.
สกัดทิ้งไปก่อนครับ
And the manager's making it entering injury time.
มาทางด้านขวาแต่ก็ยังติดแจ็คกิลลิตครับ แจ็คกิลลิตไปแล้ว แจ็คกิลลิตไปแล้ว ข้างในมีสองคน มาที่ดีบาร่า ดีบาร่าขอลองซัด โอ้โห
Be disappointed with that
บอลหลุดเสาออกไป ครับ
Wide of the mark from the player. Let's take another look at it.
มีโอกาสแฮตทริกครับลูกนี้ดู ผมบอลเฉียดเสาไปนิดนึงครับ
And there's a final whistle. They're through to the final after that amazing...
เอมิลิกลาป็อกนะครับผมยิงไปนาทีที่ สิบสี่ นะครับผมเป็นแอสซิสต์ของคิวบิเดอะบอยนะครับผมนะกาเบรียลเจซุสนะครับผมนะยิงนาทีที่ สี่สิบ นะครับผมดีบาร่าครับเหมาสองลูกเลยนะครับผมนาทีที่ สี่สิบห้า กับ ห้าสิบเจ็ด นะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยแจ็คกิลลิตครับลูกสุดสวยนะครับผมนาทีที่ เจ็ดสิบหก นะครับผม เดอะบอยนะครับผมแอสซิสต์ไปสองเลยนะครับผมนะโฟเดนแอสซิสต์หนึ่งครับแจ็คกิลลิตแอสซิสต์อีกหนึ่งแล้วก็โรดี้นะครับผม Man of the Match นะครับผมก็เป็นแจ็คกิลลิตนะครับผมลงมาครึ่งหลังโอ้โหเล่นดีเลยนะครับผมนะดูการเล่นนะครับผมเล่นทางด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็มีการยิงประตูด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็กดไลค์นะครับผมใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยคุณก็เห็นคลิปผมอย่างน้อยคุณก็กดเข้ามาดูคลิปผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า